สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดเอาความคืบหน้าอัปเดตของหนุ่มฟอส กฤตไชยนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องได้พ้นจากการเป็นศิลปินของค่ายไหทองคำแล้วนะคะ น้องตอนนี้ก็ยังเป็นศิลปินอิสระอยู่นะคะ ยังไม่ได้สังกัดค่ายไหนนะคะ และเมื่อวานนะคะน้องมีไลฟ์สดนะคะ แจ้งข่าวสารนะคะของการขึ้นแสดงที่คณะหมอลำคณะหนึ่งนะคะ จะเป็นคณะอะไรนั้นเราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
จ้าลูกแล้วฟอสวัสดีครับผม ทุกคนเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ช่วงแรกเข้ากับสิพูดคุยกัน พี่น้องอยากทำยังไงทำมากนะครับ จะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับผม อ๋อทุกคน หนูย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว ผมจะบอกว่า วันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับผมเจอกันบนเวทีอีสานนครศิลป์นะครับปิดฤดูกาลหมอลำคณะอีสานนครศิลป์นะครับ อยู่บ้านพักหมอลำอีสานนครศิลป์ครับพี่น้องครับวันที่ 15 มิถุนายนนี้เด้อครับพี่น้องครับก็ไปเจอกันได้นะครับผมไปเจอกับผมได้นะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนครับผมไปปิดฤดูกาลนำกันครับไปม่วนนำกันส่งท้ายฤดูกาลนะครับเป็นคนจังหวัดอีหยังจังหวัดอุบลครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันที่15มิถุนายนนะครับผมอย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลก็อยากไปให้กำลังใจหรือว่าอยากไปม่วนซืนโฮแซวนำกันนะครับวันที่15มิถุนายนนะครับวันที่15มิถุนายนนะครับเจอกันที่บ้านพักหมอลำอีสานนครศิลป์ปิดฤดูกาลครับพี่น้องปิดฤดูกาลนะครับส่งท้ายฤดูกาลไปม่วนนำกันผมเชื่อเลยว่าปิดฤดูกาลนี่ต้องมีอหย่างแบบว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอนเลยนะครับทุกคนรอดูถ้าไม่เชื่อผมใครที่ไม่ไปก็คือพลาดใครที่บ่ไปปิดฤดูกาลก็คือพลาดบอกเลยเพราะว่าอีสานนครศรีมันต้องยิ่งใหญ่ <laughs> นะครับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนเนาะใครที่อยู่ใกล้หรือว่าอยู่ว่างอยู่ไกลแล้วก็แบบว่าอยากไปให้กำลังใจก็ไปให้กำลังใจได้นะครับแม่บ่ได้ไปแต่ว่าโอนกำลังใจให้แล้วครับขอบคุณแม่สุวิดาด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับผมกำลังใจหน้าจอแทนนะคะขอบคุณหลายๆครับอยู่ขอนแก่นครับ 15น้องรำถึงซอดแจ้งไหม จะเห็นรำถึงฮอดซอดแจ้งจังไดผมบ่ได้ <laughs> เดินทางมาทั้งฤดูกาลนำเพิ่นแหมครับ แต่ว่าก็ นั่นแหละครับ ก็อยู่ด้วยกันจนถึงซอดแจ้งแน่นอนนะครับผมหลังจากผมทำหน้าที่ผมเสร็จผมก็จะไป หน้าเวทีนะครับ สวัสดีพี่แนนครับ สวัสดีพี่แนนครับผมนอนนะสันพี่แนนไปปิดฤดูกาลด้วยกันนะครับ ที่ขอนแก่น บ้านพักหมอลำอีสานนครศรีนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
รอชมผลงานของพระเอกหมอลำคนนี้นะคะ ซึ่งตอนที่น้องออกจากค่ายไหทองคำน้องก็ได้ไปลาคุณพ่อประจักษ์นะคะ ซึ่งท่านเองก็ได้บอกเลยนะคะว่าน้องฟอสมาทางหมอลำน่าจะถนัดกว่านะคะ เพราะเป็นทางที่น้องถนัดแล้วก็เหมาะกับน้องจริงๆนะคะ ก็จากกันด้วยดีนะคะแอดเองก็ส่งกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ทุกเส้นทางทุกเวทีหมอลำนะคะ ขอให้น้องปังๆนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ